ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณที่อยู่ชั้นบนสุดของ พระมหาเจดีย์นะคะ เรากำลังจะบูชา พระบรมสารีริกธาตุนะคะ เรากราบพระบรมสารีริกธาตุไปด้วยกันนะคะ กราบบูชาแล้วก็เนาะกล่าวคำบูชาไปด้วยกันไปพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะหังวันทามิ ทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส อะหังสุขิโตโหมิ ข้าพเจ้า ขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมบูชา พระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา กรุณาธิคุณหาประมาณมิได้ ทรงเสียสละสั่งสมบารมีนับชาติมิถ้วน เพื่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ ออกจากสังสารวัฏ ข้าพเจ้าบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ด้วยความเลื่อมใสยิ่ง พร้อมกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์ขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์ผลแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ขอเป็นปัจจัยให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้ธรรมอย่างไร ขอข้าพเจ้ามีส่วนรู้ตามธรรมของพระองค์ แม้ต้องเกิดอยู่ในภพชาติใดๆ ขอเกิดภายใต้ ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา ได้พบสัตตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ มีกรรมสัมพันธ์ที่ดี ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร และเป็นสัมมาทิฏฐิ ทุกชาติไป มีโอกาสฟังธรรม และประพฤติธรรม จนเป็นปัจจัยให้เจริญด้วยสติ และปัญญาญาณ ตามส่งชาตินี้ และชาติต่อต่อไป จนถึงพระนิพพาน ในกาลอันควรเทิน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ทำแท่นคำสวดมนต์นี้ถวายไว้ณตรงนี้ คุณซี่ HappyCoach ขออนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ขอปิดไลฟ์อันนี้ก่อนนะคุณซี่จะนั่งสมาธิอีกห้านาทีนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ